โอเคได้ยินเสียงชัดกันไหม เพื่อนๆทาง YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นวันพักของผมนะครับเป็นวันพักวันนี้ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายนะครับไม่ได้ไปเล่นกล้ามแต่ว่าก็จะ cardio อยู่นะครับผมในช่วงเย็นนะครับผม วันนี้ก็ จะมาเช็คสภาพหุ่นนะครับว่าไปถึงไหนแล้วขออนุญาตจิบน้ำนะครับผม เพื่อทุกคนก็จะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับ หากคุณที่เป็นคนที่น้ำหนักตัวเยอะเป็นคนที่อ้วนอยู่แล้วก็ มีไขมันเยอะก็ใช้เวลา6เดือนนะครับ6เดือนนะครับแล้วก็ ถ้าคุณเป็นคนที่ไขมันไม่ค่อยเยอะไขมันปานกลางก็ใช้เวลา3เดือนก็จะเริ่มเห็นผลแล้วนะครับโอเคครับผม ขออนุญาตถอดเสื้อนะครับผมอ่ะ โอเคครับผมขออนุญาตถอดเสื้อ อ่ะโอเคครับผม อ่ะโอเค อันนี้ก็จะมาให้ทุกคนดูกล้ามนะครับเดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเอ้ยโค้ชแบงค์ทำไมมันอวดจังบางคนก็จะคิดแบบนี้ บางคนก็บอกว่าโค้ชแบงค์ทำไมอวดจังผมไม่ได้อวดนะครับเพื่อจะได้ทุกคนมีกำลังใจในการออกกำลังกายต่อไปนะครับเดี๋ยวจะให้ดูแผ่นปีกหน้ามีหรือยัง คือบางคนก็จะบอกเอาแค่นี้ก็เอามาโชว์อะไรประมาณนี้ผมไม่ได้เอามาโชว์นะคือทุกคนจะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายไงคือผมจะต้องบอกก่อนว่าผมออกกำลังกายมาเนี่ย2ปีจะให้ผมไปมีกล้ามเนื้อเท่ากับนักเพาะกายมันก็คงจะไม่ได้นักเพาะกายคือหุ่นเขาแบบ มาอย่างนี้เลยทุกคนคือ ผมต้องบอกก่อนว่าจะให้ผมเนี่ยไปมีเหมือนนักเพาะกายก็ไม่ได้อีกเดี๋ยวผมจะกระดิกนมให้ดู จะกระดิกได้ปะ เนี่ยทุกคนถ้าคนไหนก็ตามที่มีกล้ามอกเนี่ยกล้ามอกมันเริ่มที่จะเต็มแล้วเราจะสามารถ สั่งกล้ามเนื้อให้กระดิกได้ดูนะ โอ้ กระดิกปะ กระดิกปะทุกคนหรือว่าผมคิดไปเอง โอเคครับผมอันนี้ก็ จะมาให้ดูกล้ามเนื้อหน้าอกนะครับจะมาให้ความรู้นะครับว่า อาโตมี่เนี่ยในอาโตมี่เนี่ยบอกว่ากล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ย มันเป็นมัดเดียว นะครับแต่ทำตามกายภาพมันไม่ได้มีมัดเดียว กายภาพมันไม่ได้มีมัดเดียวนะกล้ามเนื้อหน้าอกเนี่ยมันก็จะมี อกบนก็จะติดอยู่ไหปลาร้า อกกลางอยู่ตรงนี้แล้วก็อกล่างอยู่นี่ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เก่งในการออกกำลังกายมาเอ้ยโค้ชแบงค์มันเก่งออกกำลังกายมา นานแล้วมันก็มาพูดได้อันนี้โค้ชแบงค์ก็เลยไม่ได้เก่งในการออกกำลังกายนะครับโค้ชแบงค์คือ คือที่ผ่านมาเนี่ย2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่าออกกำลังกาย โฟกัสหน้าอกไม่เป็นก็ไปถึงเครื่อง machine ก็ไปดันเลยไปดันเลยผลที่ได้มาคืออะไรนี่ผลที่ได้มานี่หัวไหล่ก็จะใหญ่แขนใหญ่แต่หน้าอกเนี่ยมันก็จะไม่โตสักทีเพราะเราเล่นไม่เป็นไงการเล่นหน้าอกเป็นนะครับการเล่นหน้าอกเป็นก็คือ บีบสะบักด้านหลัง บีบสะบักด้านหลังเข้าหากันนะครับบีบสะบักเข้าหากันแล้วตอนนี้จุดเกาะปลายอยู่นี่ จุดเอ้ยไม่ใช่จุดเกาะต้นอยู่นี่ผมพูดผิดจุดเกาะปลายอยู่นี่จุดเกาะปลายก็หมายถึงว่าเราจะต้องดันศอกของเราเนี่ย เข้ามาหาจุดเกาะต้นให้ได้ดูนะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมมันจะดันเข้าหากันแบบนี้ถ้าคุณเล่นแบบนี้เป็นมันจะโดนหน้าอกทันทีเวลาที่เรากำลังดันหน้าอกอยู่เนี่ย ขอให้เรารู้ว่า หน้าอกกำลังทำงานถ้าเราไปรู้ว่าแขนกำลังทำงานแสดงว่าเราเล่นผิดเวลาเราดันหน้าอกอ่ะ กรุณาใช้หลังของเราหลังแล้วก็ศอกของเราเนี่ยดันแล้วก็กดไหล่ลงด้วยนะกดไหล่ลงด้วยประมาณนี้แล้วกล้ามอกเนี่ยจะโตแน่นอนแล้วเวลาที่เราดัน ไวๆก็ได้แต่เวลาเราปล่อยบางคนปล่อยแบบนี้เลย ปล่อยแบบนี้เลยปล่อยแบบนี้เลยสิ่งที่ได้เนี่ยคือคุณได้กำลังก็จริงแต่ว่า ตามกายภาพ คุณได้กำลังก็จริงแต่คุณจะไม่ได้หุ่นแบบที่คุณต้องการนะครับคุณจะไม่ได้หุ่นแบบที่คุณต้องการนะครับ แล้วก็คือว่าคุณชนะแรงต้านก็จริงตามหลักแล้วเวลาที่เนี่ยสมมุติว่าเป็นเครื่อง เป็นดัมเบลใช่ไหมเราก็มาเล่น เครื่อง ดัมเบล incline bench press มันก็จะดันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะดันอย่างนี้ แล้วเวลาต้านหายใจเข้า หายใจออก ต้านหายใจเข้าแล้วเราให้เรานึกว่าเวลาเรานอนเล่นให้เรารู้ว่าหน้าอกเราเนี่ยมันกำลังรับน้ำหนักของดัมเบลอยู่ถ้าดัมเบลข้างละ20โล ก็เล่นไปเลย8 ถึง 12 ครั้งต่อเซตเล่นไปเลย5เซตนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะอยู่แล้วเล่นแค่นี้ก็โฟกัสเป็นกล้ามอกก็ขึ้นนะครับการเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับว่าเราจะต้องไปเกี่ยวกับว่า จำนวนครั้งไม่เกี่ยวนะครับเกี่ยวกับว่าเราต้องโฟกัสเป็นนะครับขออนุญาตจิบน้ำแป๊บนึงพอดีคอแห้งนะครับผม ไอเครื่อง machine อีกเครื่อง machine เนี่ยบางคนเล่นผิดยังไงดันมาอย่างนี้ฟึบ โอเคละล็อกสะบักถูกต้องแล้วแต่เวลาเราปล่อยอย่างเงี้ย อ่ะผมเห็นคุณลุงเนี่ยหลายคนเนี่ย เล่นผิดหลายคน แล้วตอนนี้เขาก็เลยบอกว่า โอ้ยปวดจังเลยแบงค์ปวดแขนจังเลยปวดหลังแขนปวดหน้าแขนจังเลย ตอนนี้โค้ชแบงค์ก็เลยไปบอกว่าลุงครับลุงออกกำลังกายเล่นกล้ามอกอ่ะลุงเล่นผิดนะครับผม คุณลุงก็เลยถามว่า เอ๊ะลุงเล่นผิดยังไงล่ะโค้ชแบงค์อะไรเงี้ยก็เลยบอกว่า ลุงอ่ะล็อกสะบักก็ถูกแล้วแต่เวลาลุงดันเข้าอย่างเงี้ยแล้วลุงปล่อยอย่างเงี้ยปล่อยอย่างเงี้ยมันเป็นการที่เรียกว่าปั๊มมันเป็นการกระชากมันจะทำให้กล้ามตรงนี้ฉีกได้เนี่ยเวลาเล่นถูกต้อง เวลาเราดันหายใจออก เวลาเราต้านอย่างช้าหายใจเข้า ต้านประมาณ5วิหรือ8วิก็ได้ คิดว่าเรากำลังใช้หน้าอกเนี่ยรับน้ำหนักอยู่เห็นไหมเห็นไหมผมยังไม่ได้เอาดัมเบลมาเล่นเลยแค่นี้หน้าอกเส้นเลือดมันก็ขึ้นแล้วเห็นไหมเห็นไหมผมแค่นี้นึงมันก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วตอนเนี้ย เวลาที่ บางคนถามกันมาเยอะว่าแล้วอกกลางน่ะเล่นยังไงตามหลักเนี่ยเวลาที่เราไปเล่นเครื่อง machine ใช่ไหมมันดันเข้าอย่างเงี้ยมันได้ทั้งอกบนอกกลางอยู่แล้วไงแต่ถ้าทุกคนอยากจะได้แต่ อกบนเยอะๆใช่ไหม เวลาที่เราเล่นเครื่อง machine น่ะปรับเบาะเนี่ย เวลาที่เราปรับเบาะเนี่ยเราต้องดูจำนวนคนนะสูงเตี้ยไม่เท่ากันนะครับ บางคน ตัวสูงเราก็ต้องปรับเบาะให้มันพอดีนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือว่ามือที่เราจับอ่ะ จับเครื่อง machine อ่ะ มือที่เราจับนะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่า มือที่เราจับเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ นี่แนวนี้แนวนี้ มันจะอยู่ประมาณแนวนี้อยู่แนวเขาเรียกว่า แนวไหปลาร้านะครับแนวไหปลาร้านะครับ แล้วถ้าอกกลางมือก็จะต้องลงมาให้ถึงกลางอกแบบนี้มันก็จะได้อกกลางประมาณนี้เนาะบางคนคือเล่นผิดนะครับ แล้วอีกอย่างนึงเนี่ยอกล่างเล่นยังไง เราก็จะไปเล่นเครื่องไฟ เนี่ยเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้มันจะได้อกล่างนะครับ พอดีว่าผมไม่มีเครื่องไฟไงผมเลยไม่ได้เล่นอกล่างส่วนมากผมจะเล่นแต่อกบนแล้วก็อกกลางเท่านั้นนะครับส่วน อกล่างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนี่ยก็คือว่า เราเล่นตัวเนี้ยเราได้อกล่างอยู่แล้วนะครับเล่นที่ผมโหนบาร์ให้ดูอ่ะคือเล่นค่า pull up เนี่ยมันได้อยู่แล้วถามว่าทำไม pull up เนี่ยทำไมมันได้เราดึงตัวเองขึ้นไปใช่ไหมตอนเนี้ยเวลาดึงตัวเองขึ้นไปเนี่ยตรงเนี้ยมันมาบีบเข้าหาตรงเนี้ย มันต้องโดนอกล่างอยู่แล้วนะครับแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าไขมันเราเนี่ยมันเยอะเกิน ไขมันเราเนี่ยมันเยอะเกินเราจะไม่มีวันที่จะเห็นอกล่างแน่นอนนะครับ แล้วถ้าไขมันเราน้อยอกล่างมันก็จะตัดนะครับ ประมาณนี้คือ body fat ของผมเนี่ยมันไม่ได้ไปถึง12 11เหมือนนักเพาะกายนะครับมันอยู่แค่ประมาณ14 15นะครับ ยังถือว่า body fat ของผมยังเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะพัฒนาได้เนี่ยก็คือว่าโฟกัสเป็นแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อเป็น ไม่เกี่ยวกับจำนวนครั้งนะครับ แล้วตอนนี้มาพูดถึง กล้ามเนื้ออันนี้อีกกล้ามเนื้อไบเซปทำไมกล้ามเนื้อไบเซปก็คือกล้ามเนื้อหน้าแขนนี่แหละ กล้ามเนื้อหน้าแขนนี่แหละมีกี่มัดก็คือมี2มัดนะครับ ก็คือนี่ที่มันปูดออกมาอย่างเงี้ยเขาเรียกมัดในนะครับ มัดในอย่างนี้ อันเนี้ยมัดนอกนะครับ อันเนี้ย เวลาอันนี้เป็นดัมเบลข้างละ5โลนะครับ เวลาขึ้นมาหายใจออก ต้านประมาณ5วิ ต้านไว้ต้านไว้ ใช้แขนตรงนี้เกร็งไว้ เกร็งแล้วก็ต้านไว้นะครับ ต้านไว้หายใจเข้านะครับ แล้วก็คือแขนเราสองข้างเนี่ยจะต้องแนบติดกับลำตัวไว้นะครับ ไม่เอาแขนออกแบบนี้คือผิดนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะทำให้ดัมเบลสั่น เห็นไหมมันก็จะโดน แต่ถ้าเราอยากจะให้ได้มัดในแล้วก็มัดนอกนะครับ ดู อย่างนี้ บิด ต่อมาถ้าเราจะเล่นกล้ามเนื้อไบเซปมัดนอกเล่นยังไง ก็คือเวลาเราจับดัมเบลเราจะจับอย่างนี้ ประมาณ5วินะครับ แล้วตอนเนี้ย ผมไปคุยกับนักกล้ามหลายคนแล้วเขาบอกว่า แค่นี้ก่อนเนาะ